그즈하, 그즈하입니다.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่กุ้งจะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งที่ Outlet นะคะ ที่โอซาก้านะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไฟไปกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปช้อปปิ้งด้วยกันนะคะ ว่าที่ Outlet มีอะไรน่าสนใจบ้าง
Steps echo by the stream. Life's a gentle, fleeting dream. Every sip, another pause. In this cafe, there's no cause. Autumn whispers.
ที่นี่มี3ชั้นนะคะ ช็อปเปิด 10 โมงปิด 3 ทุ่มนะคะ ส่วนร้านอาหารเปิด 11 โมงปิด 4 ทุ่ม
Soft and slow. Time is like a river's flow. With my coffee sweet and warm, in this moment I transform. Stylish corners, cozy space. Find your smile on every face. Sip the quiet, feel the peace. In the heart of
เราจะไม่ร้านมันเยอะมากเลยค่ะ แล้วไม่รู้เราจะเริ่มจากร้านไหนดีนะคะ <laughs> Kate Spade Coach อันนี้สวยค่ะ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่ 88,000 เยน เป็นผ้าแคนวาส แต่ลิงซื้อไปเยอะมาก อันนี้ discount หรือยัง 50% discount แล้วเหรอ
ไม่
ลดอีกใช่ไหม 50% อือฮึ
อืม ไม่เอา
<laughs> ดูกระเป๋าสตางค์ก่อน อันนี้ค่ะ open ให้หน่อย เท่าไหร่อ่ะ ดูนะคะ 65,000 เยน อันนี้ไม่ discount นะ 50% ส่วนใหญ่ก็ 25-50% อือฮึ อันนี้ก็สวยนะคะ อือฮึ เท่าไหร่คะ 121,000อันนี้คือรวม tax แล้วเหรอคะ ราคานี้เหรอคะ อ๋อ ลด 60% โหลดเยอะนะคะ สวยนะ กระเป๋าทำงาน สีน้ำตาล สีครีม นี่ก็สีดำนี่ก็สวย ที่ outlet ก็จะลด 50-60% นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ฟิลล่านะ 6,400ก็สวยดีนะคะ สีขาว สีน้ำตาล มาดูเสื้อสโนว์บอร์ดหน่อยนะคะ สีนี้สวยใช่ค่ะ 14,000 3,000 ลดอีก 60% ถูกมากนะคะ
カードいけます？
มีหลายสีค่ะ สีชมพู ไปเล่นสกีนะคะ สีเขียวนี่ก็สวยนะคะ 26,000 26,400 ลดอีก 60% สีน้ำตาลสวย ดาริงอันนี้ดาริงไม่ชอบเหรอ เล็กไปเหรอ อันนี้ก็สวยนะคะ
อันนี้ผู้หญิง
<laughs> ดาริงก็ใส่ได้ สีนี้ก็สวย นะคะ อันนี้ถูกๆ 15,400 เป็นเซตแบบนี้นะคะ สีฟ้าใครจะไปเล่นสกี สีชมพู อันนี้เป็นเซตเหรอคะดาริง
เอ๊ะ
อันนี้เสื้อเฉยๆเหรอคะ เสื้อเฉยๆ
ข้างล่างด้วย
ข้างล่างด้วยเหรอ
อืม
ถูกมากเลยนะ
อืม
14,300 ต้องไปเล่นสกีเท่านั้นเหรอคะ
ใช่
ใส่อยู่บ้านไม่ได้
ไม่ได้ไม่ใช่
<laughs> ใส่เสื้ออยู่บ้านเฉยๆได้ไหมคะ โอ้ถูกค่ะ ใครจะไปเล่นสกี 14,300 ทั้งกางเกงด้วยนะคะ สีนี้สวย ถูกมาก อือฮึ สีถ้าไปเล่นสกีก็ต้องสีแจ่มๆเนาะสีชมพู สีชมพูน่ารักอ่ะ แต่เราก็ใส่เสื้อได้ใช่ไหมคะดาริง ดาริงลองใส่สิคะ พาไปดูบีมกัน น่ารักอ่ะ 9,800 นี่น่ารัก New Arise นะคะ ราคา 9,800 นะคะ มีสีนี้สีม่วง คาวาอี้จัง อันนี้ 5,900 น่ารัก สีดำ 9,800 สีดำก็สวย ดูเสื้อไหมพรม ดูบีม ถูกๆเองค่ะ 5,900 ลดอีกนะคะ ตัวนี้ก็สวย อันนี้ 8,900 ลดอีก 20% สวยจัง ดูเสื้อไหมพรมบีมหน่อยนะคะ อ๋อสวยอ่ะ สวยค่ะ นี่ก็สวย สีบลู อ่ะสวย สวยจังเลยค่ะ ราคาเท่าไหร่เอ่ย ดูราคาสิ 5,900 เองค่ะ ถูกมาก โอเค สวย อันนี้ผ้าจะ ไม่ค่อยนุ่ม อันนี้ผ้านุ่มๆนะคะ ดูสเกิร์ต สีสวยเชียว เท่าไหร่เอ่ย ดูราคาก่อน 5,900 ค่ะ ราคา 5,900 สีนี้ก็สวย มีสีอะไรบ้าง สีม่วง สีเขียว สีน้ำตาล ลายสก๊อต เสื้อไหมพรม อะไรเอ่ย 5,900 ราวนี้น่าจะ 5,900 หมดเลย สีนี้สวยอ่ะ ตัวนี้ก็น่ารัก บีมผู้ชายนะคะ 26,000 ลดอีก 20% สวยดี มีสีเทา สีดำ สวยอะ สวยดีนะ 18,000 ไม่แพงเนาะ มีสีดำ สีครีม นี่น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักไหมคะ สีน้ำตาล เท่าไหร่เอ่ย ดูราคาสิ 10,900 เยนเองค่ะ น่ารักอ่ะ อันนี้ 13,000 13,900 เยน โอ้ น่ารักมาก น่ารักค่ะ ไปค่ะ เข้าไปดูร้านถัดไป อันนี้ก็จะเป็นร้านโปรดอะนะคะ จะเข้าแบบไปชมร้านโปรด พาเพื่อนเข้าไปชมร้านโปรดนะคะ เสื้อโค้ชหน่อย สีฟ้า สีฟ้าอ่อนนะคะ อยู่ที่ 12,700 ลดอีก 30% มีสีฟ้า ลายสก๊อต สีครีม ไม่ใช่สีครีม น้ำตาลครีมครีม ราคาเท่ากันไหมเอ่ย เท่ากันค่ะ ลดอีก 30% 13,600 ลดอีก 30% ถ้าราคาแวตก็ 14,960 ดูราคาเสื้อดาวของ United Arrow หน่อยค่ะ ราคารวมแวต 24970 ลดอีก 40% ก็ไม่แพงนะคะดาริง ถ้าลดอีก 40% สวยใช่ค่ะ สูทก็สวยนะคะ ถูกมากเลยค่ะ ลดอีก 50% จากราคาป้าย cutting เนียบ cutting เนียบมากค่ะ ราคา 23980 ลดอีก 40% สวยมากเลยค่ะ มีแบบโลโก้ข้างนอกตรงนี้เก๋ๆว่าฉันใส่ United Arrow นะ <laughs> สวยค่ะ BC Stock มีลดถึง 80% เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ เห็นป้าย 80 แล้วเราต้องเข้าไปแวะซะหน่อยค่ะ สิ ลด 60% จากป้ายนะคะ ป้ายคือ 26,400 มีสีขาว สีดำ สีฟ้า สีฟ้าก็สวย คาวาอี้อ่ะ สิ เท่าไหร่เอ่ย 12,000 เยน 12,000 เยน นะคะ เราได้ tax free แล้วก็ลดอีก โอ้นี่ไงคะ น่ารักมากเลยค่ะ เขาใส่แบบนี้ ที่เราดูเมื่อกี้ น่ารักค่ะ ใส่อย่างนี้ น่ารักดีค่ะ สเกิร์ต วันนี้ก็เหมือนมาช้อปปิ้งกับพี่กุ้งอะนะคะ ต่อไปไปดูนิโคนะคะ ลด 10% ก่อนอื่นเราก็ต้องดูเสื้อดาวเลยเนาะ ดีไซน์แปลกดี <laughs> ดูสิเหลือเท่าไหร่เอ่ย 22,000นะคะ อันนี้ก็สวย สีบลู สีฟ้าสวยจังเลยค่ะ สีฟ้านิโคลี สีฟ้าตุ่นๆน่ะนะคะ สวยใช่ค่ะ เท่าไหร่เอ่ย ดาริ่ง โทชิ อันนี้ 13,000 สวยนะคะ ราคาไม่สูงนะคะ เพราะมันเป็น outlet เนาะ แล้วก็ลดอีก นิโคลีลดอีก 10% นะคะ มีสีฟ้า สีดำ cutting เนียบมากค่ะ อันนี้แบบยาว แบบยาวคุมสะโพกอะนะคะ เท่าไหร่เอ่ย แบบยาวคุมสะโพกเท่าไหร่เอ่ย อยู่ที่ 22,000 นะคะ สีเทาๆ แล้วก็มีสีฟ้า นะคะ แล้วก็มีสีดำ อันนี้ก็สวยนะคะ นิโคลี เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่เอ่ย ราคาอยู่นี่ 30,800 เยนนะคะ ถ้าราคา tax free ก็ 28,000มีสีดำ ดำน้ำเงิน ดำกลม มีลายนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้ก็สวยอ่ะ ตัวนี้สวยค่ะ เท่าไหร่เอ่ย ไพรซ์ ดูราคากัน อันนี้ 30,800 เหมือนกันนะคะ สวยดี ที่จริงของผู้ชายแต่ผู้หญิงใส่ก็ได้นะคะ มาดูตัวอื่นซิ สีแดงก็สวย สีแดงเท่าไหร่ 20,900 สีแดงแบบแดงเข้มอะนะคะ ไม่ใช่แดงแป๊ดก็สวยดีนะคะ ราคา 20,900 มีสีแดง สีดำ แล้วก็สีครีม สีครีมก็สวยนะคะ มีฮูด ฮูดถอดไม่ได้นะคะ แจ็คเก็ตเท่าไหร่ แจ็คเก็ต 16,500 สวยนะคะ เสื้อคลุมธรรมดา ตัวนี้ล่ะ น่ารักไหม นี้อยู่ที่ 13,200 ก็น่ารักดีนะคะ <laughs> เสื้อผู้หญิงวัยทำงาน ไปค่ะ เราไปดูร้านอื่นต่อ เดี๋ยวเราแวะร้านนี้หน่อยนะคะ กุ้งหาเสื้อโค้ทอยู่ค่ะ สีเทา สีเทาลด 50% ลด 50% นะคะเพื่อนๆ 13,000 ก็เหลือ 6,000 6,500 เฮ้ย ฉวยอ่ะ พี่กุ้งต้องได้แล้วแหละ สีเทา อยากได้สีฟ้าอ่อน สีฟ้าอ่อน เสื้อดาว ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย 8,900 ลดอีก 50% นะคะ มิลเลนเนียม มิลเลนเนียม 7,200 ลดอีก 20% มีสีนี้ มิลเลนเนียมนี้ แล้วก็สีขาว น่ารักเชียว แต่แบบนี้ค่ะ มันก็จะอยู่ในอากาศร้อนๆไม่ได้นะคะ ต้องเก็บไว้ที่บ้านญี่ปุ่นเท่านั้น ถ้าคนไทยซื้อไปอาจจะแบบ จะเก็บลำบาก เก็บรักษาลำบากนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ นาลิงมีเสื้อโค้ทด้วย 50% ค่ะนาลิง 6,200 ลดอีก 50% สีขาว สีน้ำตาล สีนี้เหรอ หนักหนักค่ะดาริง ทำจากอะไรทำไมหนักจัง วูเหรอ อ่านไม่ออก
Cotton.
คอตตอนเหรอ ไม่หนัก หนักเนาะ หนักหนัก หนักไปนะ คิดถึงชิมามุระเลย <laughs> นี่ไงดาริงแบบของกุ้ง 6,300 ตอนนี้เราอยู่ที่ New Balance นะคะ ดูเสื้อดาวของนิวสิ ช่วยนะ อยู่ที่ 6,600 เยน ถูกค่ะ ไม่แพงนะคะ ไหนดูแขนสิ อ๋อ แต่แขนไม่มีจ้ำลมเป็นแขนปล่อยแบบนี้นะคะ ท้ายก็ไม่มีจ้ำนะคะ ก็เป็นเสื้อคลุม ดูสิ สเวต เท่าไหร่เอ่ย สเวตเท่าไหร่เอ่ย ดูราคาจี อยู่ที่ 5,280 เยน ค่ะ เราก็อยู่ยูนิโคที่ใหญ่ที่สุดที่ outlet แล้วนะคะ ไปค่ะ เข้าไปดูกันนิดนึงว่าราคาถูกกว่าในเมืองไหม อันนี้ก็สวยนะคะ มีสี นี้กับสีดำ อันนี้แบบเขียวขี้ม้านะคะ อยู่ที่ 9,990 เยน ก็10,000 เยนนะเนาะ ตัวละประมาณ 2,200 บาทนะคะ ดูสิ เป็นกระดุมแป๊ก แล้วก็มีซิป นี่ สีนี้สวยนะคะ สีดำก็ทั่วไปเนาะ วันนี้กุ้งจะมาดูเสื้อดาว ก็เสื้อดาวของผู้ชายก็ 9,990 เยน ก็มีสี กรมท่า แล้วก็สีเขียวขี้ม้า นะคะ อันนี้ก็สวย แล้วก็ เสื้อดาวแบบ สั้นน่ะนะคะ อยู่ที่ 6,990 เยน สีเขียว สีแดงเข้ม เขียวเข้ม เขียวขี้ม้าเข้ม สีกรม แล้วก็สีดำ ราคาดีค่ะ 6990 แล้วก็มีดาวแบบนี้นะคะ 5990 ลดราคาลงเยอะมากเลยค่ะ มีสี ขาวครีม สีเขียว สีกรม แล้วก็สีดำนะคะ ราคาดีมากเลยค่ะ เหลือที่ 5,990 เยนนะคะ ส่วนเสื้อแจ็คเก็ตก็ลดอยู่นะคะ 3,990 เยน สีนี้ สีน้ำเงิน สีดำ กุ้งต้องได้อีกสักตัว อัลต้าเลยนะคะ อัลต้าดาวเลย นี่ดีกว่า 4,990 เยน เดี๋ยวมาซื้อ ดูเสื้อดาวผู้หญิงแบบนี้นะคะ 14,900 นะคะเพื่อนๆ อันนี้แบบนี้ เพิ่งเห็นนะคะ แขนจะปล่อยๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อยู่ที่ 14,900 ก็จะมีสีน้ำตาล สีดำ สีขาวครีม แล้วก็สีฟ้าหม่นๆนะคะ ลดเยอะมาก เหลือ 10,000 เองเนาะ ประมาณ 10,000 เยนนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อกันลม กัน UV นะคะ อยู่ที่ 3,990 เยน เอาไว้ใส่ตอนซัมเมอร์แล้วกันนะคะ <laughs> ใครจะซื้อเก็บไว้ก็ได้นะคะ มาดูเสื้อพีชหน่อยค่ะ 2,990 สีขาวครีม เราช้อปปิ้งเสร็จเราก็หิวนะคะ เราก็ต้องหาอะไรทานนะคะ อ๋อ เดี๋ยวเรากินอันนี้ดีกว่านะคะ ไปค่ะ เข้าไปข้างในกัน <laughs> อาริกาโต